เช็คเช็ค one two one two สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมนะ ก็อยู่กับผมนะครับ JADEFF อีกแล้วนะ วันนี้มาเจอของดีของเด่นอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับผม Potion Spore นะครับเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นวัตถุดิบสำหรับทำยาพิษของกิโยตินนะครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้ราคามันเด้งมาอยู่ที่ 900 นะครับเพื่อนๆ แล้วก็สูงสุดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะครับ ดูราคารับซื้อนะครับ ของ Potion Spore นะครับ ปึ๊บ รับซื้อสูงสุดอยู่ที่ 930 zeny นะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็มีคนรับเยอะด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปล่ากันนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ มาไปดูกันนะครับ สถานที่นะครับ น่าจะไป ในกิฟนะครับนะ ดันกิฟดันกิฟนะครับเพื่อนๆ ไป let's go ในนี้น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับ คิดว่านะเพื่อนๆนะ มีสิทธิ์ลุ้นการ์ดแมงแดงด้วยนะครับเพื่อนๆในที่สุดเราก็ถึงดันกิฟแล้วนะครับ แล้วก็เจอกับ แมงแดงด้วยนะครับเพื่อนๆนะ มีสิทธิ์ลุ้นแมงแดงด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเห็ดนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้นะครับ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะ ครึ่งชั่วโมงนะครับ let's go ไป เดี๋ยวไอตัวแดงๆนี้ไม่ต้อง steal ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ เอาแต่เห็ดพอนะครับ แล้วก็เผลอไป steal แมงแดงตลอดเลยนะครับเพื่อนๆนะเห็ดมาแล้ว โอ้ออกไปทาง green herb พอสมควรนะครับ green herb ก็ออกอยู่นะครับ แต่ว่า ตัวเห็ดเนี่ยออกดีอยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันมีอีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอกักไว้ก่อนนะครับ ที่สำหรับการล่าเห็ดนะ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวจะไปหาให้ดูนะครับเพื่อนๆ เป็นของแถมตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ red herb ด้วย ทำไมรู้สึกว่า น้อยจังนะครับ นี่เห็ด ปึ๊บปึ๊บ steal ไปเรื่อยๆนะครับนะ โอ้รู้สึกว่าออกยากอยู่นะครับเพื่อน แต่ว่าราคาดีอยู่นะครับนะ ราคาสวยเลยนะครับ ประมาณ 800-900 เซนนี้นะครับ ราคาสวยเลย ราคาค่อนข้างดีนะครับ เมื่อก่อนอันละ 30 เซนนี้นะครับ แต่ตอนนี้ราคาเด้งขึ้นมาแล้ว เพราะว่ากิโยตินเนี่ย ใช้ยาเนี่ยนานขึ้นนะครับ 5 นาทีนะ ปกติมันจะประมาณ 1 นาทีครึ่งนะครับ จุกออดแป๊บเดียวนะครับนะ หมดฤทธิ์แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย 5 นาทีแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะอึดขึ้นนะครับนะกิโยตินของเรานะครับเพื่อนๆ ไป ค่อนข้างจะ steal ยากอยู่พอสมควรนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าด้วยจำนวนแล้วเนี่ย มันเยอะนะครับ อาจจะสูสีก็ได้นะ ใจฟ้านะครับ ตอนนี้ใจฟ้าขึ้นไปที่1แล้วนะครับสำหรับการล่าเงินของเรานะครับเพื่อนๆ ตรงนี้มีคนรับด้วยนะครับ รับอยู่700นะครับ ถือว่าราคายังถูกกว่าพอนเทล่านะครับเพื่อนๆ เราจะไม่ตีแมงแดงนะครับนะ ถ้าว่ามันไม่ลุมจริงๆ เราจะไม่ตีนะครับนะ เพราะว่ามันเสียเวลา steal โอ้ย Shining Plant นะครับ เผื่อได้ใบบูนะครับ ตีก่อน เอาไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตีทำไมเนี่ยนะครับ ลากลากลากนะ ลาก ไปกันต่อครับ อย่างอื่นเราจะไม่สนนะครับนะ เราจะเอาแต่ไอตัวพิษอย่างเดียวนะครับนะ นี่นะครับ รู้สึกว่ามอนมันน้อยขึ้นนะครับนะ ไม่เรียกว่าน้อยขึ้นสิ เรียกว่าน้อยลงนะครับเพื่อนๆนะ อ๋อ มีเพื่อนร่วมชะตากรรมด้วยนะครับนะ <laughs> มีเพื่อนร่วมชะตากรรม1คนนะครับ ว่าอยู่ที่นี่นี่ของดีเยอะนะครับ มีทั้งเห็ดพิษนะ แมงแดงด้วยนะครับเพื่อนๆ ปกติเห็ดมันจะลืมๆกว่านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ทำไมเห็ดมันโดนปรับก็ไม่รู้นะครับ เห็ดน้อยลงนะครับเพื่อนๆนะ ผ่านไปแล้วประมาณ6นาทีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามตอนท้ายคลิปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เพราะว่า รู้สึกว่ามอนมันน้อยเหลือเกินนะ เดี๋ยวเจอกันท้ายคลิปครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้รวบรัดตัดตอนมาตอน 3 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือ 3 นาทีสุดท้ายแล้ว ต้องบอกก่อนว่าแมปนี้โคตรเดือดนะครับเพื่อนๆ ก็มีทั้งนะครับ ตัวเห็ดที่เรามา steal นะครับ มีทั้ง Hunter Fly ด้วยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีตัว Shining Plant ด้วยนะครับ โอ้ยบอกว่าแมปนี้ครบครัน สรรหาจริงๆนะครับแมปนี้นะ ต้องบอกว่าสนุกครับเพื่อนๆแบบนี้ นี่มีตัว Black Mushroom ด้วยตัวนี้ drop ทีละ 2-3 อันนะครับเพื่อนๆนะ มีสิทธิ์ลุ้นแจ็คพอตด้วยนะครับ จากตัว Hunter Fly นะครับเพื่อนๆ ถ้าแจ็คพอตตกก็อย่างน้อยเนี่ย 2-3M ได้แน่นอนนะครับ จาก Hunter Fly นะครับ จากการ์ดนะครับ Hunter Fly นะ แล้วก็มี Shining Plant ด้วยนะครับ มีใบบูด้วยนะเพื่อนๆ บอกว่า เพลินนะครับแบบนี้ โอ้โห ไปอยู่ไหนมาเพิ่งเจอนะครับ นี่นะครับ เห็ดทีละ 4-5 ตัวนะครับ นี่เพียบแล้วก็มี Red Plant ด้วยนะ ตัวนี้ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ ดอกหนึ่งเนี่ยประมาณ 700 นะครับเพื่อนๆ บอกเลยนะครับว่าแมปนี้ครบเครื่องนะครับ นี่ Red Herb นะเพื่อนๆนะ ดอกละ 700 นะครับ 600 700 zeny นะ บอกว่าแจ่มเลยนะครับนี่ ถ้าขยันก็ steal ไปด้วยนะครับ แบบนี้นะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมลอง steal แต่ตัว Poison Spore นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าท้ายคลิปเนี่ยจะได้สักกี่ชิ้นนะครับเพื่อนๆ รับรองว่าแจ่มแน่นอนนะครับ สำหรับมือใหม่นะสำหรับมือใหม่เพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนนะครับ ที่ว่ากำลังจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ ไม่รู้จะไปที่ไหนนะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่นะครับ บอกว่า โคตรจะว้าวนะครับเพื่อนๆ ว้าวสุดๆเลยนะครับ ผลประกอบการที่นี่จะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยแจ็คพอตยังไม่ออกนะครับแจ็คพอตจากการ์ด Hunter Fire ยังไม่ออกนะครับเพื่อนๆ อาจจะมีสักวันหนึ่งนะที่ได้การ์ด Hunter Fire ไปขายด้วยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้การ์ด Hunter Fire ราคาน่าจะอยู่ประมาณสัก 3M นะครับจนถึง 5M นะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ไม่ค่อยจะมีคนใช้แล้วนะ ไปเลยนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง 30 วิสุดท้ายแล้ว ปั๊บ37 วิสุดท้ายนะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะได้สักกี่ชิ้นนะครับเพื่อนๆนะ ผมเดาว่าน่าจะได้ประมาณสัก 250 ถึง 300 ชิ้นนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะเห็นถี่อยู่นะครับ เห็นออกถี่อยู่นะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ นี่นะ ออกบ่อยอยู่นะครับเพื่อนๆ แถมใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ เรียบร้อยครับหมดแล้วนะครับ ครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราไปนั่งนับตังค์กันที่พอนเทล่านะครับเพื่อนๆ ไปเจอกันที่พอนเทล่าครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่พอนเทล่าแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีที่ฟาร์มเงินนะครับสำหรับกิจ4ปีนะ ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับเพื่อนๆนะ กิฟเฟเนีย01นะครับเพื่อนๆนะ มาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆป้าบก็ให้ ได้ Blue Herb มา 6 อันนะครับ Red Herb 5 อันนะครับ แล้วก็ได้ตัวจับมา 1 อันนะ จับสปอร์มา 1 อันด้วยนะครับเพื่อนๆนะ Green Herb 17 อันนะครับ ของสวมใส่ไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ไฮไลท์นะครับ Poison Spore 319 อันนะครับเพื่อนโอ้โหอย่างแจ่มอ่ะ ตีอันละประมาณ 1,000 ก็ 300,000 แล้วนะครับ ได้ยาฟ้านะครับมา 2 อันนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์อีก 2 อันนะครับ แล้วก็ mushroom นะครับสปอร์อีก 100 ชิ้นนะครับ ของพวกนี้เดี๋ยวไปขายกันนะครับ เริ่มจากสปอร์ก่อนนะเพื่อนๆนะเขาให้930นะครับเพื่อนๆนะ จึงเดี๋ยวโยนร้านนี้ให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆนะ เจอแล้วนะครับปึ๊บก็ให้ โยนนะครับปึ๊บโอ้โหยาฟ้าอีก เพื่อนๆถ้าอยากได้ยาฟ้าเยอะๆเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ตะเกียงแดงนะครับไปฟาร์มด้วยนะครับเพื่อนๆนะตรงนี้ได้มาแล้วนะครับ 316,000 เซนนี้นะครับเพื่อนรับตังค์นะครับแล้วก็เหลือในตัวอีกก็คือแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์น่าจะประมาณ 2,000 นะครับ แอลกอฮอล์นะครับ 2,001 2,000 กับ 10 บาทนะครับเพื่อนนะโยนไปนะครับ ปึ๊บ ได้อีก 4,000 นะครับแล้วก็ Potion Herb นะครับเดี๋ยวดูราคา Potion Herb ก่อน อุ้ย Potion Herb ไม่มีคนรับนะครับเพื่อนๆนะของพวกนี้ไม่มีคนรับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปโยนร้านค้าเพิ่มเติมนะครับไป ขายขยะได้อีกนะครับ <laughs> ประมาณโอ้โหได้น้อยนิดนิดน้อยนะครับ 16,000 นะครับเพื่อนๆนะปั๊บเขาให้ 16,000 ก็เอานะครับ เมื่อกี้พ่อค้าไปขายขยะแล้วนะครับได้ประมาณ 16,000 นะเก็บตังค์ก่อนนะครับเพื่อนนะ ตอนนี้เงินในตัวเป็น0 zeny แล้วนะครับเบิกมาจากเมื่อกี้ 16,000 นะครับเพื่อนๆ ปึ๊บ16,000 นะครับ แล้วก็ของที่ขายได้นะครับ รับตังค์ทั้งหมดนะครับปึ๊บ 330,000 นะครับ 6,000 zeny นะครับโอ้โหบอกว่าสบายสบายนะครับ 330,000 นะครับเพื่อนๆนะ สำหรับใครที่เริ่มตั้งตัวนะครับผมแนะนำ map นี้อีก1 map นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับขอตัวไปฟาร์มกันก่อนนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเงินจะหายากจริงๆนะครับนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ